กลับมากับ KPN Close to You ช่วงที่ 2 นะคะ ก่อนอื่นเลยก่อนจะต้อนรับแขกรับเชิญของเราเดี๋ยวเรามาย้ำ SMS กันหน่อยดีกว่า ส่งกันเข้ามาเลยหัวข้อของเราวันนี้นะคะ บอกว่าคำเอื้อนคำไหนกระแทกใจที่สุดนะ มีส่งมาบอกว่าคำว่าโอละหนอ โอโอละนอนางรักไม่ใช่ มีคำว่าอะไรดีคำว่าคันหูละกันไม่ต้องเอื้อนแล้วแหละเต้นเลยละกันนะคำว่าบอกคำว่ารักดีกว่าเอื้อนยังไงก็กระแทกใจค่ะคำว่าได้โปรดเอาไว้เอื้อนเวลาง้อแล้วก็คำว่าคิดถึงพี่ไหมคำว่ารักยังไงก็โดนแล้วก็มีบอกว่าโอ๊ต KPN 4 สู้ๆนะครับ ยังส่งเข้ามาได้อยู่นะคะสำหรับกำลังใจนะคะแล้วก็ส่งมาร่วมสนุกในหัวข้อ SMS ของเราที่ 4802200 พิมพ์ KPN เว้นวรรคตามด้วยข้อความค่ะโอเคงั้นอย่าเสียเวลาเลยเรามาต้อนรับแขกรับเชิญ2คนแรกของเราเลยดีกว่าสำหรับวันนี้นะคะ KPN นะคะ KPN 1 น้องไหมแก้วและ KPN 4 โอ๊ตค่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นั่งเลยนั่งเลยอย่างไรเป็นยังไงบ้างสบายดีนะพักผ่อนเต็มที่ไหมช่วงนี้
ครับ
ไม่ค่ะ
ไม่
โอ๊ย
เดี๋ยวนัดกันมะเนี่ยคนนึงบอกไม่ค่ะคนนึงบอกครับ
อืม โดนทำโทษเนี่ย
เอาโดนทำโทษไหนถามก่อนเลยทำไมอ่ะเล่นไปเล่นอะไรมาทำไมถึงลดได้น้อยกว่าคนอื่น
<laughs> ก็เล่นเหมือนคนอื่นนะคือเล่นเล่นเท่าๆคนอื่นเลยนะก็แบบวิ่งวิ่งวิ่งอะไรเงี้ยแต่อดัมมันโกงไงมันใส่เสื้อ
ค่ะ อ่าฮะ
burn อ่ะมันใส่เสื้อที่แบบลดน้ำหนักได้มากกว่าคนอื่น
จริงเหรอเสื้ออะไรอ่ะ
จริงมันเป็นเสื้อที่แบบเหมือนเขาใส่ตอนเล่นฟิตเนสแบบที่เป็นเสื้อที่ให้มันอบอุ่นร่างกายและเหงื่อจะออกเยอะใช
ให้มันร้อน่ อ้าวอะไรงี้มันก็เหมือนกับแบบลดไปแบบให้ลดเร็วๆให้น้ำแบบเหมือนน้ำในร่างกายออกไปเยอะๆ
ใช่ใช่
ทำไมเราไม่ไปเข้าห้องน้ำล่ะกินยาถงยาถ่ายอะไรก็ว่ากันไป
คือสองคนเขาไปฉี่ก่อนด้วยนะแล้วออกไปกินน้ำ <laughs> ก่อน
คือตรงนี้แหละกินทำไม วันหลังกินยาถ่ายเลยแล้วแบบเอาให้เสียให้ออกมาให้หมดเลยชนะแน่นอนจำไว้นะ
คือคิดว่ามันไม่มีผลอะไร โอเค
<laughs> ล้อเล่นอะไหมแก้วเป็นไงบ้างซ้อมร้องเพลงตอนนี้ไปถึงไหนละคะ
ร้องเพลงได้ค่ะ
เนอะได้สิเราอยู่ฝั่งร้องเพลงได้
ก็แบบร้องแบบโอเคแล้วร้องนะแต่ว่าที่เครียดคือเรื่องแบบเต้นไปแล้วก็ร้องเพราะไม่หยุดไม่มีหยุด
ค่ะอือฮึ เต้นไปด้วย ไม่มีหยุด
ค่ะต้องแข็งแรง
ต้องถามหน่อยว่าเริ่มสนุกหรือยังกับเพลงลูกทุ่งเพราะต้องบอกว่า
สนุกนะคะ
สนุกแล้วใช่ไหม
คือจริงๆแล้ว ขึ้นดนตรีมาก็หนุกสนุกเลยนะคือแบบฟังเห็นครั้งแรกก็โอ้เพลงนี้เต็มเต็ม
อ่าฮะ เพราะชื่อเพลงแค่ชื่อเพลงเนี่ยก็ฟังดูน่าสนุกแล้วนะชื่อสตรอเบอร์แหลเลยนะ
ใช่ค่ะดนตรีมัน
แล้วเราแบบพอ ดนตรีมันด้วยแล้วเราเต้นมันมะ
ใช่ค่ะ เต้นมันค่ะ จริงค่ะ
<laughs> ถามโอ๊ตดีกว่าไหมแก้วเต้นมันไหม
ครับผม โหมันมากจริง
<laughs> จริงเหรอ
จริง
อ่าฮะ
น่าจะจริงค่ะ
ต้องคอยติดตามเลย
อ่าฮะแต่เรารู้มานะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่ทำให้ไหมแก้วมั่นใจทำให้ไหมแก้วรู้สึกสวยเนี่ยจริงๆไม่ใช่ท่าเต้นอย่างเดียวเป็นเรื่องของชุดด้วย
อ๋อ
ใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ
เรารู้มาว่าไหมแก้วเนี่ยเป็นคนชอบชุดสวยๆแต่ต้องไม่ใช่ชุดธรรมดาต้องเป็นชุดที่มีระยิบระยับมีฟูฟ่องอย่างนี้เรามีคลิปดีๆมาฝากกันด้วย
เฮ้ย เฮ้ย
อายา
เซอร์ไพรส์อีกแล้ว
เฮ้ย
<laughs> ไปดูซิว่าชุดที่ไหมแก้วจะฟูฟ่องที่ชอบฟูฟ่องขนาดไหน
รอ
ชุดฟูฟ่า
อุ้ย
เฮ้ย
เหมือนกับว่าชุดเจ้าสาวอะไรประมาณเนี้ย
ไม่ได้นะ
นี่คุณแม่นะ
เขาอยากใส่
ใช่เฮ้ย
มันก็ชอบอย่างนี้เหรอ
ถ้ามีชุดนี้
สมัย
เขาก็รู้สึกว่าเขาได้แบบ
อนุบาลนน
มีสนุกมีความสุขแล้วกับชุดเหล่านี้ก็
เฮ้ยไม่
อุ้ย
มีอยู่ 2-3 ชุด
ได้นะ
แต่ว่าพอโตขึ้นชุดเหล่านี้เหมือนกับว่ามันไม่ใช่ก็บอกว่าชอบไปได้ไงเนี่ย
เฮ้ยไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นแล้วอะ
<laughs> ก็มาเห็นชุดเหล่านี้บอกว่าชอบไปได้ไงเนี่ย แล้วตอนนั้น คืออยากได้ชุดอะไรเขาก็วาดเขาวาดตัวเขาแล้วก็ใส่ชุด
อ่าฮะ
พอใส่ชุดแล้ว ก็รู้สึกว่าไม่ต้องซื้อแล้ว
อุ้ยน่ารัก
เสื้อผ้าก็ไม่ต้องซื้อก็คือวาดเอา
โอ้
วาดตัวเองใส่ชุด
น่ารักอ่ะ
ที่เขาอยากใส่
อินดี้
<laughs> น่ารักจังเลยสำเนาถูกต้องนะน่าเหมือนคุณแม่นะ
โอเค ค่ะ เอ้ยค่ะ
ชุดโปรดชุดเนี้ย
อ๋อชุดนั้นเออ
เนี่ย
มา ไม่ได้นะ
สังเกตไซส์นะคะ
เฮ้ยตลกอ่ะ เตี้ยมากค่ะตอนนั้น
นี่ตั้งแต่อายุเท่าไหร่เนี่ย
ตอนป.3ค่ะ
เดี๋ยวพี่ผูกให้มา
จริงๆแล้วน่าจะยังใส่ได้อยู่
นี่นี่นี่ นี่เรายังใส่ได้อยู่นะ
ตอนป .3 อ้วน
นี่คือใส่โชว์หรือว่าใส่
ไม่เดินเดิน
ใส่เปล่าใส่เดินเล่น
ใส่
พาเหรด
ใส่เดินเล่น
เดินเล่น
ไม่ใช่
อ๋อ
ใส่เดินเล่นเดินห้องเดินห้างก็ชุดนี้แหละเนาะ
เดินพาเหรดค่ะ
รดน้ำต้นไม้อะไรเงี้ยใส่ชุดนี้
นะ
เฮ้ยจริงๆมัน
ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยจริงๆชุดนี้เช่ามาแน่เลยอะแต่ว่าไม่ได้คืนนานแล้ว
ได้ อยู่ <laughs> คือชุดเช่าแต่ไม่ยอมคืนเขา
จำได้เพิ่งนึกได้เพิ่งนึกได้
ถ้าร้านเข้ามาเห็นก็ <laughs> เขาอาจจะโทร
น่ารักน่ารักอันนี้
ใช่
มาทวง
คือชุดโปรดตอนเด็กๆเลยหรือเปล่าคะ
ชอบตอนนั้นชอบค่ะ
ชอบจุดนี้ใช่ไหมจุดที่มันฟูฟูฟ้าฟ้า
ชอบค่ะ เฮ้ยทำไมคงทน วะ
<laughs> มีบอกทำไมคงทนด้วยไม่ของยืมไงมันเลยคงทนแต่เราไม่คืนไงนะ
ใช่ค่ะ
อ่ะถามหน่อยดีกว่ามีชุดมาขนาดนี้ละต้องถามเลยว่าเพลงลูกทุ่งที่ไหมแก้วถนัด
โอ้
คือเพลงแนวไหน
เฮ้ย
ลองให้ฟังหน่อย
เพลงลูกทุ่ง
ค่ะ
ไม่ถนัดค่ะ
เอา <laughs> เอาไม่ต้องถนัดมากเอาแบบว่าเรารู้สึกสบายกับมันที่สุดเวลาร้อง
เอ้ย ต้องแบบเร็วๆแหละเพราะช้าไม่ได้
สักท่อนมาจัดมา
ทำไม่ได้เพลงช้า
มา
เพลงช้าเอ้ย กลัวพี่โอ๊ต
<laughs> จัดมาจัดมาเร็วจัดมาเร็วเดี๋ยวพี่ตบมือให้เลย
อืม
โอเค
จัดมา ค่ะ
แล้วพี่ก็ลืมพี่ก็ลืมโนราไปเจอสาวโนบราสาวโนราเลยใจ อยู่ดงสายเดียวก็เกี่ยวเอวลอยทิ้งให้คนคอยนั่งใจลอยน้ำตาคลอแค่นี้ค่ะ
เพราะมากเพราะมากนี่ขนาดบอกว่าไม่ถนัดนะ แต่ว่าก็ร้องเพราะมากเลยอะวันนี้นะคะนอกจากน้องๆสองคนแล้วเนี่ยเรายังมีอีกหนึ่งแขกรับเชิญนะที่จะมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการร้องเพลงลูกทุ่งเรื่องการเอื้อนด้วยนะคะ
ไม่ถนัด
แขกรับเชิญของเราคนนี้เนี่ยเขาอยู่ในวงการเพลงมานานมาก มีผลงานเป็นนักร้องในนามของโกไข่กับร่วมกับในสนนะคะ และนอกจากผลงานในวงการบันเทิงเนี่ยแขกรับเชิญเราคนนี้นะคะ ยังเป็นอาจารย์พิเศษนะคะที่แบบ หลายสถาบันเลยไม่ว่าจะเป็นที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ หรือว่าที่มหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ แล้วก็มีผลงานด้านดนตรีเกี่ยวกับด้านดนตรีเน้นๆมากมาย เขียนหนังสือ เพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่าจะมาให้ความรู้แล้วก็ให้คำแนะนำกับน้องๆได้อย่างแน่นอน ขอต้อนรับเลยดีกว่านะคะ พี่โกไข่พี่จุมพลทองตันค่ะ
สวัสดี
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 ครับ
ค่ะ
ค่ะพี่โกไข
สวัสดีครับ สวัสดี่ครับ
ค่ะอ่ะเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าจริงๆ เรียกพี่โกไข่เนี่ยเป็นการคำซ้ำซ้อนนะคะ
ซ้ำซ้อนละเพราะโกแปลว่าพี่อยู่แล้ว
เพราะว่าโก แปลว่าพี่
อ๋อ
พี่ไข่ก็ได้ง่ายดี
โอเคไม่งั้นจะกลายเป็นพี่ไข่
ใช่
<laughs>
อ่ะโกไข่มาถึงรายการของเราวันนี้ก็อันนี้นี่คือน้องๆนะคะที่เข้าประกวด
ครับ อืม
คืออาทิตย์ต้องบอกก่อนเลยว่าโจทย์ของน้องๆสัปดาห์นี้เนี่ยเป็นลูกทุ่ง
ครับ
แต่ว่าเป็นลูกทุ่งลาสเวกัสเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไงมันจะอลังการ
อลังการ
นี่เห็นไหมพอ
อย่างนั้นใช่ปะ
ร่างกายงานสร้างมาก
ชุดเชิ้ตที่แต่งนี่ต้องเป็นไง จัดเต็ม
ต้องแบบ
อลังการ
อย่างเมื่อกี้เลย
ค่ะ เป็นอย่างนี้
ไม่ได้นะ
<laughs> เพราะอย่างนี้ แสดงว่า
ต้องบอกว่าเดี๋ยว
ลาสเวกัสตั้งแต่เด็กแล้ว <laughs> เตรียมตัวมาอย่างดี
เตรียมตัวมาอย่างดีอะถามแทนน้องๆคำถามหนึ่งเลยกันเลยค่ะ
ครับ
คือน้องๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ถนัดเรื่องเพลงลูกทุ่ง
อืม
ถามเลยว่าถ้าเกิดการที่เราฟังเพลงลูกทุ่งเยอะๆ เพลงนั้นที่เราจะร้องเยอะแบบใส่หูฟังตลอดเวลาเนี่ยมันจะช่วยให้เราร้องได้ดีขึ้นไหมคะ
มันก็ช่วยอยู่แล้วเพราะว่ามันแบบสร้างความคุ้นเคย
ค่ะ
นะ และพี่เชื่อว่าจริง ๆ แล้วคนที่รักการร้องเพลงทุกคนเนี่ย เป็นคนศิลปะ เป็นคนที่รักงานศิลปะอย่างหนึ่งใช่ไหมครับ
อือฮึ ค่ะ
คนที่รักงานศิลปะเนี่ยปรับตัวได้เร็ว
อือฮึ
ที่จะเชื่อมโยงจากการร้องเพลงไปสู่งานศิลปะต่างๆนะครับ
อืม
วาดรูปเก่ง
ค่ะ
บางคนก็รำเก่งด้วย
อ่าฮะ
ร้องเพลงเก่งจัดแสดงหนังได้ก็ได้ใช่ไหมมันเป็นการเชื่อมโยงระหว่างงานศิลปะด้วยกัน
ค่ะ อ่าฮะ
ซึ่งพี่เชื่อว่าถ้าเราฟังเพลงบ่อยๆเนี่ย
ค่ะ
มันก็เหมือนสร้างความคุ้นเคยไปด้วยในตัว
แล้วเราก็จะเชื่อมโยงได้
เริ่มเชื่อมโยงได้
แล้วมีทางไหนไหมคะที่จะเป็นการฝึกในเรื่องของเพลงลูกทุ่ง skill เรื่องเพลงลูกทุ่งให้น้อง
พี่ถามเราสองคนก่อน ถามน้องแพรวด้วยว่า
ๆ ค่ะ
พอเราพูดถึงเพลงลูกทุ่งเนี่ย เรานึกถึงอะไรบ้าง องค์ประกอบที่ตามมาของเพลงลูกทุ่งคืออะไร
ชุดนี้ของน้องไหมแก้วค่ะ
ก็คือชุดที่มีสีสัน ถูกไหมฮะอันนี้หนึ่งละ
ค่ะ ค่ะ
แดนเซอร์ลูกทุ่งนี่ต้องเป็นไง
ต้องเต็มต้อง
ต้อง ชุด
ต้องอลัง
เยอะ
ต้องแบบ
ใช่ไหม
อลังแล้วก็สีสัน
อืม
จัดจ้าน
จัดจาน
ค่ะ
นะครับ มีอะไรอีกที่เกี่ยวกับเพลงลูกทุ่ง
ก็ นึกถึงความจริงใจความแบบความ
อ่
นี่
ตรงๆของ
า
นี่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 
ลูกทุ่งอะไรเงี้ย
จริงๆ
ถูกไหมฮะ
ค่ะ
เวลาเราพูดถึงว่าเพลงลูกทุ่งเนี่ย เราคิดว่านักร้องคนนั้นมาจาก กรุงเทพหรือมาจากต่างจังหวัด
ทุ่ง
ต่างจังหวัด
มาจาก ต่างจังหวัดทุ่งนา
ต่างจังหวัดแน่นอน เพราะมันคือทุ่งไง
อือฮึ
มันคือทุ่งอ่ะ มันออกไปทุ่ง ทุ่งนา
อ่าฮะ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นพอเพลงลูกทุ่งเนี่ย
ค่ะ
มาจากต่างจังหวัดแน่นอนคนต่างจังหวัดก็มีความ จริงใจอย่างน้องโอ๊ตว่าเขาเลยมีคำว่าเว้าซื่อๆนะคนอีสานบอกว่าเว้าซื่อๆพูดกันตรงๆนั้นภาษาเพลงลูกทุ่งเนี่ยเบื้องต้นเลย
ใจ อืม ค่ะ
พูดตรงๆพูดกันง่ายๆสื่อสารกันแบบภาษาชาวบ้านว่างั้นเถอะ
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
นะครับอันนี้เรื่องหนึ่งละ
อ่าฮะ
ถ้าเราเข้าถึงภาษาของเพลงที่เราได้รับโจทย์มาร้องเนี่ย
อืม
ค่ะ
ว่าภาษาเพลงมีความตรงขนาดนั้น
อือฮึ
มีความจริงใจขนาดนั้น พยายามเข้าให้ถึงเนื้อเพลงก่อนในเบื้องต้นนะฮะ
อือฮึ
อืม
อือฮึ
ส่วนทำนองมันจะมีเรื่องของการเอื้อนใช่ไหม
อือฮึ
ใช่ค่ะ
การเอื้อนอย่างยกตัวอย่างว่า <coughs> เพลงแม่ผึ้งเนี่ยเมื่อสุริยนต์ร้องได้ปะ
ไม่ได้ค่ะ
สักหน่อยสักหน่อยนะเหมือนจะได้หน้าตาเหมือนจะได้นะเธอ
ฮะ
จริง หน้าตาเหมือน
หน้าตาเหมือนจะได้
มาแล้วอ่ะมาแล้วอ่ะ
ถ้าเราฟังเพลงลูกทุ่งเยอะๆเนี่ยมันจะมีลูกเอื้อน
โอ้โห
ค่ะ
ใช่ไหมลูกเอื้อนลูกคอเพื่อลูกขยับบ้างอะไรบ้างเนี่ย
อือฮึ
เมื่อสุริยนต์ยามสนธยา เพลงเนี้ยปามี่เคยเอาไปร้อง
เคยฟังค่ะเคยฟัง
อ๋อในคอนเสิร์ตอือ
เห็นไหมเห็นไหม
เคยฟัง
ฮึอือฮึ
แล้วฟังปามี่ร้องเป็นไง เขาจะร้องเป็นสไตล์ของเขา
สไตล์
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เขาก็แบบเอื้อนสไตล์เขาอะแต่ถ้าเราฟังแม่ผึ้งร้องโอ้โหลูกคอนี่แบบ
อ่าฮะ จัดเต็ม
จัดเต็มกว่า
อือฮึอือฮึ
นะหรือว่า พี่ตู่นันทิดา
อือฮึ
เอาเพลงพี่ตู่นันทิดาร้องเพลง ทรายกับทะเลอะ
ค่ะ
แล้วต่ายอรทัยเอามาร้องอะ
มีคน อืม
ก็คนละเวอร์ชัน
เคยไหมเคยฟังไหม
ไม่เคยฟังครับ
กัน
มันคนละลูกคอ
ไม่ฟัง
อือฮึเพราะฉะนั้นคือน้องๆควรจะหาสไตล์
หาสไตล์แล้วก็เข้าใจว่าเพลงลูกทุ่งมันมีการเอื้อนมากกว่าเพลงป๊อปทั่วไปที่
ไม่ ค่ะ อือฮึ เพลงป๊อปทั่วไป
เราเคยร้องกันอยู่
อือฮึ ถามไหมแก้วดีกว่าไหมแก้วมีเรื่องอะไรตอนนี้ที่กังวลใจให้โอกาสถามเลย
อ๋อ ร้องไม่ไหวค่ะแบบเต้นเยอะ
ร้องอะไรนะ
ร้องไม่ไหวร้องแบบ มัน
มันมา
เหนื่อย
เหนื่อยใช่ไหมเดี๋ยวเสร็จจากรายการไปสระว่ายน้ำเลย
อ๋อ
<laughs> ไปว่ายน้ำก่อนเลย
เนี่ย
ต้องเสริมกำลัง
ว่ายน้ำไม่เป็น
ค่ะ
ระบบหายใจ
อือฮึ
นะเพราะมันเกี่ยวกับการลูกทุ่งเนี่ยนอกจากต้องร้องเก่งแล้วต้องเต้นเก่งด้วยใช่ไหมมีลีลาท่าทางด้วย
อือฮึ อือฮึแล้วเรื่องคำมีเรื่องกังวลไหมการออกเสียงค่ะ
คำ ก็ ไม่ไม่ไม่ตอนแรกไม่คิดค่ะแต่ว่าคนอื่นบอกก็ตอนนี้ก็กังวลแล้ว ค่ะ
ว่า
ว่าพูดว่าบางคำพูดไม่ชัดแต่หนูว่าหนูพูดชัดค่ะ
หนูพูดชัดแต่หนูร้องไม่ชัดหรือเปล่า
อือฮึ
ร้องชัด
เหรออ่ะคนที่คนรอบเอางี้ดีกว่าคนรอบตัวบอกว่าคำไหนเราพูดไม่ค่อยชัดเวลาร้อง
เออ
อืมไม่เขาไม่บอกคำค่ะเขาบอกว่าเป็นบางคำใช่ค่ะ
อ๋อเขาบอกว่าเป็นรวมๆอือฮึยังไงดีคะคือตัวเองอาจจะรู้สึกว่าเราพูดชัดแต่ว่าเวลาเราออกไปหาคนฟังแล้วเขารู้สึกว่าเราบางคำพูดไม่ชัด
เมื่อกี้ก่อนเข้ารายการที่เราร้องเพลงสตรอเบอร์แลเลยเมื่อกี้เพลงอะไรนะ
อ่า แบบเพลง
อ่ะไม่ไม่
ไม่ใช่
โนราโนบรา
โนราโนบราเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
พี่ว่าน้ำเสียงที่เราออกมามันเสมอไปไง
อ่า
อืม
น้ำหนักคำมันไม่ได้คือเพลงเนี่ย
ค่ะ
เราต้องเข้าถึงจังหวะด้วยนะ
อือฮึ
เสียงร้องหรือนักร้องก็เหมือนเครื่องดนตรีชิ้นหนึ่ง
อือหือ
ขณะที่กลองมาตีตุกโป๊ะตุกตุกโป๊ะเบรกตึงตึงตึงเนี่ยถ้าเราร้องแต่พี่ก็ลืมเธอก็ลืมโนลาเราก็เหมือน
ตึงตึง
เครื่องดนตรีชิ้นนี้มันไม่มีสีสันมันเล่นไม่เก่งเท่ากับวงอ่ะ
อือหืออือหือ
อืม
นึกออกไหมแต่ถ้าเราร้องอย่างมีเขาเรียกมี groove มีจังหวะตึ๊ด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 ตะตึ๊ดตึ๊ดตะตะตะ
ค่ะ เออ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 
นึกออกไหมแต่เราร้องเสมอไง
ค่ะ
เราร้องไม่ไปเป็นเนื้อเดียวกับวงเขาไง
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่ก็จะว่าที่มีคนบอกว่าน้องไหมแก้วร้องไม่ชัดเนี่ยจริงๆคือ
ไม่ชัด
ร้องคำร้องน้ำหนักของคำอ่ะมันไม่ groove ไปกับจังหวะ
อืม
มันไม่มันเท่าจังหวะ
อือหือเพราะฉะนั้นเราควรจะ
ก็ฝึกต้องร้องฝึกเล่นน้ำหนักกับเพลงนี้ให้เยอะหน่อย
ฝึก อืม
นะทีนี้เพลงเร็วก็อย่างนี้แหละเพลงเร็วมาเป็นการโชว์เทคนิคของจังหวะแล้วก็สัดส่วน
อือหือ อือหือ
งั้นถ้าสัดส่วนเราไม่แม่นและไม่แน่นจริงๆ
อือหือ
หรือไม่รู้จักกับเล่นของน้ำหนักคำเนี่ย
อือหือ
การร้องมันก็ไม่โผล่ไงมันก็เรียบ
อือหือ อือหือ
กรรมการเห็นก็มันจืดๆว่ะ
เรียบเรียบอืม
มันไม่มีสีสันอะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ไหมแก้วนี่แบบเพลงเรียบแค่ไหนคุณเธอหันหน้ามาทีนึงนี่เพลงไม่เรียบเลยนะ
ใช่ไหมฮะ
เห็นคอนเสิร์ตค่ะ
การจิกของคุณเธอ
การจิกค่ะการจิกของคุณเธอค่ะจิกสายตาค่ะ inner ค่ะ
inner
<laughs> อ่ะมาที่โอ๊ตบ้างดีกว่าโอ๊ตเรื่องไหนที่กังวลเพราะว่าเห็นบอกว่าลูกทุ่งก็ไม่ใช่แนวที่เราถนัดขนาดนั้น
ครับ ก็จริงๆก็เคยร้องลูกทุ่งมาเด็กๆอะไรเงี้ยแต่มันก็แบบ
ครับ
อ๋อ
นานมากมาแล้วเหมือนกันแล้วก็คือแบบว่าก็เหมือนก็ฝึกร้องเพลงไทยสากลมาตลอดแล้วทีนี้ก็จะ
อือฮึ
ครับ
พอได้กลับมาร้องเพลงลูกทุ่งก็จะเริ่มมีปัญหาเรื่องแบบว่าการใช้เสียงให้เป็นแบบเสียงเหมือนการร้องเพลงแบบลูกทุ่งแล้วอะไรเงี้ยคือเหมือนตอนนี้ก็ติดสำเนียงเพลงไทยสากลมาเยอะ
อืม อ่า อืม
อือฮึ
โอ๊ตเคยร้องเพลงไทยเดิมปะ
อะไรเงี้ยครับ เคยครับเคยร้องเพลงไทยเดิมมาก่อน
เคยร้องใช่ไหม เพลงไทยเดิมอะคือรากเหง้าของเพลงลูกทุ่งเลยรวมทั้งเสียงดนตรีด้วย
อือฮึ ค่ะ
นะคือเพลงลูกทุ่งมันจะมีโน้ตแบบขยักขึ้นขยักลงใช่ไหมอย่างพี่ทุกอย่างว่า พี่ต่ายเอาเพลง ของนันทิดามาร้องเนี่ย
รายการทะเล
อือฮึ
หาดทรายยังสวย ลายล้อมทะเลด้วยรัก แต่ถ้าพี่ตู่ร้องลายล้อมทะเลด้วยรัก
อืมอันนี้คือไทยเดิม
แต่ว่าลายล้อมทะเลด้วยรัก
เป็นลูกทุ่งละ
ตื้อเนินตื้อเนินมันเหมือนสีซอนึกออกปะเหมือนเครื่องดนตรีไทยอ่ะ
อ่าฮะ ค่ะ อ่าฮะ
ทะเลด้วยรักตื้อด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 ื้อมันจะมีกระดกขึ้นกระดกลงอะไรเงี้ย แล้วมันเหมือนว่ามันมีขั้นบันไดของระดับเสียงที่มันต้องเกาะให้เหนียวเหนียวหน่อย
อือฮึ อือฮึ
ถ้าเกาะไม่เหนียวเฮ้ยเหมือนเราร้องไม่เก่งว่ะเพลงลูกทุ่งอ่ะ
ค่ะ
นึกออกไหมอย่างพี่บอกว่าเพลงสตริงมันจะแค่ผันโน้ตผันเข้าหรือผันลงแค่ชั้นเดียว
อืม อือฮึ
แค่บันไดขั้นเดียวอ่ะแต่ลูกทุ่งทะเลด้วยรัก
ค่ะ อือฮึ
ประมาณ3ขั้นกว่าจะกลับมาถึงบ้าน
แล้วอย่างนี้เราจะฝึกเสียงยังไงดีอะให้เรามีแบบมีเอื้อนเป็นแบบลูกทุ่งให้เสียงออกแนวลูกทุ่งอะค่ะเราจะฝึกยังไงดี
อันดับแรกก็คือฟังใช่ไหมฮะฟังเยอะๆ
ฟังค่ะ
แล้วก็พี่คิดว่าการหัดเอื้อนการหัดร้องลูกทุ่งมันมีโน้ตอยู่ชุดหนึ่งเขาเรียกว่าโน้ตกลุ่ม pentatonic คือโน้ต5ตัวเหมือนโน้ตเครื่องดนตรีไทยนั่นแหละ
ค่ะ
เราไปงานบวชงานวัดงานต่างจังหวัดอะ
อือฮึ ค่ะ
เราจะได้ยินเสียงนั้นอะเต็ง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  โดเรมีซอลลาโดลาซอนมีเรโดได้ยินแค่นี้เอง ไม่ได้ยินโน้ตถ้าเราเป็นเพลงสากลใช่ไหมโดเรมีฟาซอลลาทีโดมีครึ่งเสียงไง
ค่ะ
แต่เพลงลูกทุ่งอ่ะไม่ค่อยจะมีครึ่งเสียง
อืมไปเต็มเต็มเอื้อนไปเต็มเต็ม
ไปเต็มๆเลยแล้วเอื้อนนี่สะบัดแรงๆเลย
อือฮึ
ต้องฝึกที่จะ ร้องสะบัดโน้ตแรงๆแล้วลอง ให้มันลองฝึกกับโน้ตข้ามขั้นบ้างอะไรบ้างเนี่ย
ค่ะ
ก็จะช่วยได้
อันนี้คือเรื่องการเอื้อนละแต่มันมีอีกหนึ่งเทคนิคหนึ่งการหยอดอะไรคือการหยอดคะ
การเอื้อน การหยอดก็คือหนักเบา
อย่าง
หนักเบา
ค่ะ
มีเพลงที่โอ๊ตลองร้องให้พี่ฟังสักหน่อยมีไหม
อ๋อได้ครับ
ลองดู
ขอเป็นพระเอกในหัวใจเธอ ได้ไหมเล่า หากเธอหัวใจยังว่างจะคอยขัดถู ห้องใจไม่ให้ดำด่างหนักเบาฉันเอาทุกอย่างแล้วแต่เธอสั่งมา
ไม่น่ากังวลเท่าไหร่
เออ เออ
ไม่น่าเครียดเท่าไหร่
เฮ้ยโอ๊ตพอแล้วไป
ใช้ได้
เรียบร้อยแล้ว
ใช้ได้นะ
ขอบคุณครับ
เพราะเลย
คือเนี่ยมีลูกหยอด
ค่ะ
แต่ว่ายังไม่คม ต้องคมกว่านี้
ยังไงดีคะให้หยอดให้คม
สมมติว่า
อืม
เมื่อกี้ว่าขอเป็นพระเอกมันนิดเดียวถ้าให้รู้สึกว่าขอกว่านั้นน่ะ
อ่ะฮะ
เราร้องเพลงกับผู้หญิงคนหนึ่งบอกน้องแพรว่าอยาก
ค่ะ
โอเค
จะขอเป็นพระเอกในหัวใจน้องแพรเนี่ย ต้องขอเยอะกว่าน้องไหมแก้วหรือเปล่า
หืม
หรือว่า
หืม
หมายความว่า
งงงงง งง
ค่ะ
คืออะไรก็แล้วแต่สมมติว่า
อ่า
เราจะเอื้อนหรือจะอ้อนลูกอ้อนน่ะลูกหยอดลูกอ้อนมันคล้ายๆกัน
ค่ะ อือหือ
ขอเป็นพระเอกอีกนิดนึงให้มันเบากว่านั้นอีกหน่อย
อืม
เก็บไว้เนี่ยนะ
ใส่ลมอีกหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
ใช่ป่ะ
อือหือ
ให้มันเพิ่มหนักเบาไปหน่อย
ค่ะ เพิ่มหนักเบาอีกนิดนึงงั้นเดี๋ยวเราปิดเบรกช่วงเบรกนี้เดี๋ยวเราจะให้โอ๊ตซ้อม
ใช่
มาดูซิว่าเบรกหน้าเนี่ยเราจะเอื้อนเป็นยังไงบ้างรวมถึงไหมแก้วด้วย
โอเค
คิดไว้หนึ่งเพลงโอเคแล้วเดี๋ยวจะให้ร้องแล้วเดี๋ยวจะให้กูไข่เนี่ยเขาคอมเมนต์ว่าเราหยอดเป็นยังไง
อืม
เอื้อนเป็นยังไงพอไหม ทำไมหน้าตาเรากังวลตลอดเวลา
<laughs>
ไม่มีเพลงแล้วค่ะ
ตื่นไหมเนี่ยโอเคนะงั้นเดี๋ยวตอนนี้เราพักกันแป๊บนึงนะคะช่วงหน้ากลับมาต่อกันดีกว่ากับแบบฝึกหัดจากโกไข่ค่ะใน KPN CloseTo You ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ของ KPN CloseTo You นะคะ ก่อนอื่นเลยนี่เลยเรามีมาแนะนำนะคะสำหรับน้ำผลไม้ตราเจมิกซ์ค่ะ มีให้เลือก 3 รสชาตินะคะ มีส้ม มีองุ่น แล้วก็มีสตรอเบอรี่ด้วยนะคะ ผ่านการคัดสรรวัตถุดิบเป็นอย่างดีกรรมวิธีการผลิตทันสมัยค่ะ ด้วยน้ำผลไม้ที่มาพร้อมกับวุ้นมะพร้าวชิ้นโตๆทั้งดื่มทั้งเคี้ยวก็อย่างสะใจ อร่อยและมีประโยชน์ด้วยวิตามินซีที่สูงนะคะ ก็มีจำหน่ายแล้วที่ร้านค้าชั้นนำห้างสรรพสินค้าทั่วไปลองดูนะคะหนุบๆๆอ่ะเรามาคุยกับแขกรับเชิญกันต่อก่อนดีกว่า แต่เดี๋ยวก่อนที่จะคุ ยนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่าน SMS ดีกว่านะคะ
ครับ
กับหัวข้อคำเอื้อนคำไหนกระแทกใจที่สุด เดี๋ยวเราให้ไหมแก้วกับโอ๊ตเลือกจากคำในนี้ก็ได้นะ ถ้าสนใจเอาไปแบบเป็นบทเรียนเป็นเหมือนแบบฝึกหัดให้โกไข่สอนเรา
อืม
มีบอกว่าคำว่าอ้วนค่ะ เอามาเอื้อนด้วยคงจะกระแทกใจและสะเทือนใจไปด้วย
อุ้ย
อ้วนอะไรแบบนี้ หรือว่าคำว่าคิดถึงค่ะ เอื้อนให้ยาวๆให้ถึงคนที่เราคิดถึง
พี่โอ๊ต แล้วไง
หรือว่าเอื้อนคำว่าพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็คำไหนก็ได้แค่ไหมแก้วเอื้อนก็กระแทกใจสุดๆค่ะ
ใน
ไม่ค่ะ
นั่น
<laughs> มีบอกว่ามาเชียร์ไหมแก้วค่ะ ไหมแก้วโชว์เอื้อนหน่อยค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวเบรกนี้โชว์แน่นอน แล้วก็ถึงน้ำหนักไม่ลดแต่ก็น่ารักนะคะโอ๊ตจากเอ
โอ้ยขอบคุณครับ
เขียนชื่อมาด้วย และมีเบอร์โทรติดต่อกลับด้วย ถ้าสนใจ ล้อเล่นล้อเล่นอ่ะเรามาต่อกันดีกว่าสำหรับแบบฝึกหัดเพลงเอื้อน โอ๊ตก่อนไหมดูแบบดูไหมแก้วจะต้องการเวลาเพิ่มอ่ะ
โอเค
<laughs> เพลงอะไรดี
ลองเลยป่ะครับ
ครับ
โอเค เหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟนความรักบนความขาดแคลนอยากแค้นพี่กลัวเธอท้อ รักเริ่มจากศูนย์ลงทุนด้วยความไม่พอความหวัง เราไม่ได้แล้ว <laughs> และขอให้สู้เรื่อยมา
ค่ะ
สักอย่างหนึ่งประมาณนี้
ลูกเอื้อน ค่อนข้างดีอยู่แล้วพี่ว่าปลายคำ
อืม
เวลาเราปิดคำมาเราปิดแบบว่าไม่
อืม
ถ้าพูดคือไม่ค่อยใส่ใจกับมันเท่าไหร่
อืม อืมอืม
ใส่ใจเยอะๆหน่อย
ครับ
ประคองกันสู้เรื่อยมา
อ๋อ
อะไรอย่างนี้
อืม
มีลูกคอนิดๆแล้วก็ค่อยๆหายไป นึกออกไหมแต่เปิดคำเนี่ยเราใช้ได้
ครับ
อืม
แล้วก็แปลกใจนะว่าเขาสะบัด ลูกสะบัดลูกอ้อนต่างๆเขาค่อนข้างครบครันนะเนี่ย
อ๋อ
ครบเครื่องนะ ครบเครื่องนะ
ครับ
เก่งมาก
ใช้ได้เลย
เอ้ยเครียดเลยอ่ะ
อ่าฮะเครียด
เฉพาะหางเสียง
น้องหนูเครียดเลยตอนนี้
อืมครับ
โอ้โหให้ตาย
โอ้ปิดหางเสียงให้คมหน่อย
ครับ
ขออีกที
โอเค
ลองปิดหางเสียงให้คมกว่านี้
เหนื่อยไหมคนดีมีพี่เป็นแฟนความรักบนความขาดแคลนอยากแค้นพี่กลัวเธอท้อ
ประมาณนี้ใช่ไหม
นะครับ
ดูคมขึ้น
คมขึ้นสิ
ดูคมขึ้น
ต้องปิดให้คมลูก
ใส่ใจหน่อยนะใส่ใจ
ใส่ใจหน่อย
โอเคครับ
หน่อย
ลูกทุ่งชนะกันตรงนี้ด้วยนะครับการปิดคำที่คม
อื
อืม
การ
ม
ความจริงใจที่เราพูดถึงมาตอนต้นเนี่ยมันก็เกี่ยวพันกับวิธีการร้องด้วยก็ต้องร้องให้ขาดร้องให้คมร้องให้ชัด
ค่ะ
อื
เพราะภาษามันชัด
อืม
ม
มันคมไง
ค่ะ
ถ้าเราปิดคำไม่ชัดไม่คมเนี่ยก็สื่อความหมายของ
มันก็จะมันไม่จริงใจไง
มันไม่ถึงไงมันไม่จริงใจไม่ถึงไงเฮ้ยจริงใจเปล่าวะจริงใจจริงเปล่าวะ
มันไม่ถึงไง <laughs>
มันต้องปิดให้ถึงปิดให้คม
นะ ค่ะ ปิดสิ
ฮะ
อืม
ค่ะไม่ได้
<laughs>
<laughs> ไหนลองซิสักท่อนหรือว่า
ค่ะ เอ้
สนุก
จะเอาคำ
ย
สนุกสนุกสนุกจะได้ไปเชื่อมโยงกับเพลงของเราที่จะต้องร้องเพลงสนุกในเวที
ในนี้เอาสนุกสนุก อืม ค่ะ
โอเค <coughs> อ๋อ
ไม่เกี่ยวกันเพราะสนุกเราเพลงเพราะเนาะเราเพลงหวานเนาะ
คนละแนว
เออ
สนุกเต็มที่ไปเลยไหมแก้ว
อะ
เอ้ยโอเค
มา
จัดไป
ขยับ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 เข้ามาสิกระแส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 เข้ามาสิหากว่าคุณรักปักดวงใจปองแต่คุณมัวนั่งมองฉันก็ขอติใกล้เข้ามานิดติดเข้ามาสิถ้าจะเรียกรักสาวของเก่าอะไร ทำไม่ได้อะไรนะ
โอเ
เออนั่นแหละค่ะ
อันนี้ปิดคำไม่ได้เพราะจำเนื้อไม่ได้
ค
จำเนื้อไม่ได้
<laughs> ค่ะ
อะไร
ไหมแก้วอ่ะเธอประคองปากเกินไป
ค่ะ
แบบเธอเหมือนกังวลน่ะเหมือนว่าคำมันจะไม่เพราะอะไรเงี้ยแต่เพลงจังหวะมันไม่ได้เน้นเพราะมันเน้นจังหวะมันเน้นความมันความสนุก
กังวล ค่ะ
ถ้าจะคิดรักสาวมันต้องขยี้ไปเลยแต่ถ้าจะคิดรักสาว มันเหมือนคนบ่นอ่ะ
อือหือ
ใช่ไหมขณะที่เราจุดดีเราคือโน้ตเราแม่น
อือหือ
เขาเรียกพิชเนี่ยเราแน่น เรานิ่งเราไม่เพี้ยนเลย แต่การร้องเพลงลูกทุ่งสนุกสนุกเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าไม่เพี้ยนนะ
ค่ะ
มันต้องมันด้วย
อือหือ
ก็เน้นคำว่าขยับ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  นึกว่าจังหวะมันตกอ่ะ
อืม
เขาเรียก downbeat เนี่ยถ้าเราขยับขะกับเย็บเท่ากันมันก็ไม่รู้สึกว่ามันตกไง
อือหือ อือหือ
ขยับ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  ไม่รู้สึกแต่ขยับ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 เข้ามาสิ
อืม
ใช่ป่ะเข้ามาสิกระแสกระแสใครอยากกระแสอ่ะ มันจืดอ่ะ ใช่ป่ะ
นะ
ค่ะ
มันต้องเน้นต้องเน้น
อยากกระแสไหม
กระแสคืออะไรคะ
โอ๊ต
กระแสคือแบบเนี้ยคือแบบเนี้ยเนี่ยเนี่ยอะไรแบบนี้เราเล่นเลยอ่ะ
แสดงหน่อย
งั้นเรามาเข้าอีกหนึ่งเรื่องดีกว่าค่ะที่การร้องเพลงลูกทุ่งเนี่ยให้ความสำคัญไม่น้อยกับการเอื้อนนั่นก็คือลูกคอ
ลูกคอ
ซึ่งเอาจริงๆพอรู้สึกมันเป็นสิ่งที่ทำยากมากและยิ่งทำให้เพราะยิ่งทำยากมาก
บางประเภท
ค่ะ
เราไม่ซีเรียสหรอกเพลงช้าเนี่ยลูกคอจำเป็นอย่างที่โอ๊ตมี
ค่ะ
นะแต่ว่าลูกคอบางครั้งมันเกิดโดยธรรมชาติบางคนมีโดยปกติคือแบบเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
อือฮึ ค่ะ
ลูกคอนิ่งๆเนียนๆเนี่ยแต่บางครั้งไม่ใช่ว่าไม่มีลูกคอแล้วจะร้องเพลงลูกทุ่งไม่เพราะไม่ใช่
อ่าฮะ อ่าฮะ
ไม่จำเป็น
ค่ะ
นะครับเพลงทุกชนิดในโลกเนี่ยอารมณ์เป็นตัวนำ
อือฮึ
เราเข้าถึงอารมณ์เพลงหรือเปล่า
ค่ะ
นะถ้าเข้าถึงอารมณ์เพลงเนี่ยเทคนิคการร้องวิธีการร้องมันจะตามมาทีหลัง
อือฮึ
ลูกคอที่เราไปเรียนกับครูสอนร้องเพลงมาเนี่ยมันจะตามมาเองแต่ถ้าเราคิดถึงลูกคอก่อน
อืม ค่ะ
อารมณ์หายไปไหนไม่รู้
อ่าฮะ
กลายเป็นห่วงลูกคอแหมลูกคอ7ชั้น3ชั้นพอคนนี้ร้องเป็นคนแรกใช่ไหมร้อง2ชั้นใช่ไหมเดี๋ยวเราต่อไปชั้นนี่จะ4ชั้นให้ดูแล้วจะเฉือนด้วยลูกคอ
ค่ะ สี่ชั้น <laughs> ก็
มันไม่มีประโยชน์
คือจริงๆมันไม่ได้สำคัญไปหนึ่งขนาดนั้นเอาตาม
ไม่จำเป็น อย่างยิ่งเพลงสนุกเนี่ยลูกคอไม่รู้ใช้ตรงไหนวะขยับขยับตรงไหนอะ
<laughs> กระแท
ไม่ต้อง
โอเค
มันโชะโชะโชะแต่เพลงช้าจำเป็น
อ่าฮะ แล้วอย่างนี้ถ้าสมมติเราอยากจะฝึกลูกคอเบื้องต้นเราควรจะทำยังไงคะ
อืม อืม พี่ว่า เรื่องของสมมติเราเอ่ยคำสักคำหนึ่งนะครับรัก ค่อยๆปล่อยลมออกมา
อือหือ
หาคำสั้นๆแล้วปล่อยลม
ให้น้องๆฝึกเลยดีกว่า
ลองดูลองดู
โอ้ย
โอ๊ตมารักเลย
เฮ้ย
ลองรักสิลองรักสิ
รัก
เออ
เอออันนี้ฟังดูโอเคธรรมชาติมา
ใช้ได้
เฮ้ยรัก
ใช้ได้
เราเป็นลูกผู้หญิงเราสู้รักเร็ว
รักเฮ้ยเดี๋ยว รัก
ก็ได้นี่
ได้เลยเขาได้อยู่แล้วได้อยู่แล้ว
โอเค อ่ะฮะ
คือลูกคอสองคนนี้ไม่มีปัญหา
ไม่ได้น่าเป็นห่วง
ไม่น่าเป็นห่วงเลย
ลองเป็นประโยคยาวๆอีกสักนิดดีกว่าโอ๊ตมา
อืม
ครับ
พี่เชื่อในโอ๊ตมาขอเป็นเพลงยาวๆประโยคยาวๆให้ยาวกว่ารักอีกสักนิดนึง
เออ
เอ่ม โอเค
ครับ
อย่างง
รักรักเธอทั้งหมดของหัวใจ ไป
อันนี้กี่ชั้นดีคะพี่โกไข่อันนี้ประมาณกี่ชั้น
อันนี้ประมาณ7 ครึ่ง สูงพอสมควร
ไหมแก้ว
ใช้ได้อยู่
เฮ้ยไม่ได้
8ชั้นมา
ทำไม่เป็นอ่ะ
ล้อเล่นล้อเล่นเราอย่างที่บอกว่าลูกคอไม่ได้สำคัญทุกไม่ได้สำคัญที่สุด
ไม่ได้สำคัญคือเพลงบางประเภทสำคัญ
ค่ะ
นะเพลงที่มัน มีพื้นที่ให้เราเล่นน่ะ
อือฮึ
สำคัญอยู่แล้วเพลงช้ามีพื้นที่ให้เราเล่นแล้ว
ค่ะ
เราก็มีศักยภาพพอที่จะโชว์ใช่ฮะแต่ว่าบางครั้งการปล่อยเสียงทิ้งนิ่งๆก็สำคัญ
ค่ะ อือฮึ ก็สำคัญ
นะไม่จำเป็นว่าจะต้องขยับขยับตลอดเมื่อไหร่ล่ะ
เพราะฉะนั้นเราต้องดูเป็นเพลงไป อันนี้ก็เพลงเร็วก็อาจจะสำคัญน้อยหน่อยเนาะอ่ะ
แล้วแต่เพลง ใช่
งั้นสุดท้ายแล้วให้พี่โกไข่เนี่ยให้กำลังใจน้องๆดีกว่าสำหรับคอนเสิร์ตเสาร์นี้ละค่ะ ซึ่งจะมีคนออก2คน
โอ้ยโอเคนะคะ
เอิ่ม
ใน8คนนั้น
ใช่
ต้องร้องลูกทุ่งกันหมดเลย
ใช่ครับ
ใช่
แล้วต้องออกไป2คน
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
พี่ว่า2คนนี้อยู่ป่ะ
เอ้
เอ้
สาธุ
ย
ย
ขอ
เอาสิ
มันขึ้นอยู่กับ เราน่าจะ
คื อด้วยพื้นฐานการร้องเพลง2คนนี้นะ
ค่ะ
พี่ว่าอยู่ในมาตรฐาน
อือฮึ
เพียงแต่ว่าสไตล์อาจจะไม่ถนัดนัก
ค่ะ
แต่พอดูที่โอ๊ตร้องตัวอย่างให้พี่ฟังเมื่อสักครู่อ่ะ พี่ว่าลูกเอื้อนต่างๆลูกอ้อน
อือฮึ
การทอดมีปัญหาเรื่องการทอดเสียงนิดเดียว
ครับ
ค่ะ
แต่ลูกคออะไรต่างๆเนี่ย โอ๊ตโอเคนะโอ๊ตมีความเป็นลูกทุ่งอยู่ในตัวนะ
อือฮึ ค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่าบ้านอยู่ในทุ่งค่ะคนเนี้ย
มีความเป็น
อ่า
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น อ่ะ
คนที่ไหนคนจังหวัดไหน
โอ้ยเป็นคนที่นนทบุรีนี่แหละครับ
นนทบุรีก็ออกทุ่งนิดๆนะ
ทุ่งไง
ทุ่งไม่เยอะแต่ทุ่งหน่อยๆ
ทุ่งแล้วจะท่วมแล้วด้วยเนี่ย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
ชายขอบใช่ ทุ่งท่วม
โอ๊ตไม่ห่วงเลย
ค่ะ อ่า
พี่ถ้าพี่เดาพี่ว่าโอ๊ตเข้า
อืม
เพราะว่า
ขอบคุณครับ
เขาร้องทำ เขาไม่ได้ฝืนที่เขาร้องลูกทุ่งเมื่อสักครู่ถึงแม้เขาจะถนัดสตริงอะไรก็แล้วแต่แต่พอเขาร้องลูกทุ่งเขาไม่ฝืนเขาธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
ของไหมแก้วมันนิดเดียวเรื่องจังหวะที่พี่บอก
อือฮึ
ต้องฝึกที่จะ กล้าที่จะเล่นกับคำที่มันมีน้ำหนัก เล่นกับมันไปเลย
อือฮึ
นะครับแล้วอย่างที่พี่บอกว่าเราต้องเข้าถึงเนื้อเพลงก่อน
ค่ะ
เพลงนี้มีสองเรื่องง่ายๆเลยคือเนื้อหาสาระของมันกับอารมณ์ของมัน
อือฮึ ค่ะ
พอเราเข้าใจเนื้อหาตีความอารมณ์มันแตก
ค่ะ อ่าฮะ
เทคนิคต่างๆจะมาโดยธรรมชาติ
อือฮึอือฮึ
เราเป็นคนที่ร้องเพลงเก่งอยู่แล้วไง
อือฮึ
ลูกคอนู่นนี่เก่งอยู่แล้ว
อือฮึ
เข้าถึงเนื้อเพลงก่อน
อือฮึให้มันอิน
เพลงมันสนุกไหมมันหวานมันคิดถึง
ค่ะ
อีกเรื่องนึงที่สำคัญก็คือว่าต้องตีความให้เป็นตัวเรา
อือฮึ
อืม
คือตีความ
พี่เดาว่ากรรมการดูตรงนี้ด้วย
อือฮึ
ไม่ใช่ไปร้องเหมือนเขาเป๊ะไง
ค่ะคือตีความเนื้อเพลงด้วยแล้วทำให้เป็นตัวเราด้วยเนาะ
ถูกต้อง
วันนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรามากเดี๋ยวให้พี่ไผ่ฝากผลงานดีกว่าสุดท้ายแล้วค่ะ
ก็กำลังทำชุดใหม่อยู่กับน้องสนนะครับโกไข่ในสนชุดที่4ละก็ทำมาแล้ว4เพลงปลายปีคงจะได้ยินกัน
ค่ะ ค่ะ คงจะได้ยินกัน
ตอนนี้ก็ฝากเพลงเกลียดความคิดถึงครับอัลบั้มแกงปากซอย
ค่ะ
ครับ
ก็ไปฟังกันได้นะคะสำหรับอัลบั้มของโคไข่กับนายสนนะคะอ่ะก็สำหรับช่วงนี้ต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะคะพี่โกไข่ขอบคุณค่
ครับ ยินดีครับโชค
ขอบคุณมากครับ
ะ
ดีครับน้องๆ
ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าน้องๆสองคนยังอยู่เล่นเกมกับพวกเรานะคะแต่สำหรับช่วงนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนของเรามากเลยนะคะสำหรับน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าวตาเจมิกซ์ค่ะดื่มได้น้ำอร่อยได้เนื้อเดี๋ยวเรากลับมาพบกันต่อช่วงหน้านะคะช่วงสุดท้ายแล้วกับ KPN CloseTo You ค่ะ
น้ำผลไม้ผสมวุ้นน้ำมะพร้าวตราเจมิกซ์ ดื่มได้น้ำ อร่อยได้เนื้อ